สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาถ่ายแมวกันอีกเช่นเคย แต่มีความเสียดายก็คือแบ็กกี้ได้ตายไปแล้ว แล้วก็ได้แมวตัวใหม่จากลุงหนึ่งมานะครับ ทุกคนอาจจะสงสัยว่าลุงหนึ่งคืออะไร คือใคร ลุงหนึ่งก็คือเพื่อนคุณแม่เลยครับ นี่คือคุณแม่นะครับ กำลังจับดาซี่อยู่เลย หวัดดีดาซี่ ยุ้ยแมวธรรมดา ยี่หวัดดี หวัดดี อุ๊ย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 ดาซี่อะไร ลักกี้หวัดดี เล่นถังขยะจนล้มเลย โอ้ย ลักกี้เอ้ย ถ้าผมอยากเล่นนี่นาทำไมอ่ะเอ้า มันเล่นอะไรอะทุกคน โอ้ ไม่รู้เข้าไปแล้ว สวัสดีครับ ผมอยากเล่นนะครับ น่ารัก ยืย ผมอยากไปหาแม่ ผมอยากไปตรงโน้น ผมอยากไปเล่นกระเป๋า ไปผมนะไปผมจ้าง จ้าง จ้า จ้า เย้ช่วยผมด้วยช่วยผมด้วยเย้ กลิ่นใช้ได้เลย อย่ากัดผมอย่ากัดผมอย่ากัดผม นี่ยัง แน่ทำไมวันนี้ลิ้นผมแบบนี้อย่าช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยด้วย ช่วยผมด้วย ไม่มีใครช่วยแกได้หรอกเออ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  เออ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  เอ แม่ แล้วแม่ไม่เล่นกับแบ็กกี้เหรอ
อะไร
เอ้ยไม่ใช่ดิ แม่ไม่เล่นกับลักกี้เหรอ
อะ
เนี่ยลักกี้เนี่ย
เดี๋ยวแม่จะเอาของลงไปล้างละ
เล่นกับผมด้วย ผมอยากเล่นโดนจูบอีกอ่ะ ผมอยากโดนจูบ
อ๋อ
ผมอยากโดนจูบ ผมอยากโดนจูบ
ไปทางนู้นกัน
ช่วยผมด้วย ช่วยผม ผมอยากไป ผมอยากไปเอา เหลือแค่พี่ลักกี้ ลักกี้อยากเล่นกับแม่ ลักกี้อยากเล่นกับคุณแม่แต่ลักกี้ แม่รักแต่ แม่รักแต่ ดาซี่หรือไง จุ๊บแต่รัก จุ๊บแต่ดาซี่แต่ไม่จุ๊บผมเลยอะลักกี้ก็ ลักกี้อย่างผมก็น้อยใจนะ ทุกคน ลักกี้ มานี่หน่อย แมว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  ลักกี้ เร็ว ลักกี้ ลักกี้ มาเร็ว มันเลียตัวเองนะทุกคน ไออันนี้คืออะไรอ่ะทุกคน เนี่ย นี่อันนี้คืออะไรอ่ะ ขอดูหน่อยนะ โอ้เป็นตะกร้านะทุกคน เอ๊ะ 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 อุ๊ย มีการจะล่วงหล่นลงมาด้วย ของแบบนี้นี่ก็ใช้ได้อยู่นะ ลักกี้ชอบไหมครับ โดนกักบริเวณอีกแล้วเหรอวะ เดี๋ยวมันปังขึ้นมานะแม่ เฮ้ย มานี่เดี๋ยวนี้ แกมีคนที่ชอบที่สุดใช่ไหม ลงไปเลย ลงไปเลย ลงไปตัวเดียวเลย เอาหางด้วย แกล้งแมว แกล้งแมว แกล้งแมวครับ แกล้งแมว แกล้งแมวครับ แกล้งแมว ดาซี่ เป็นไงมั่ง โดนกักบริเวณอีกแล้วเหรอโอ้ อ่ะ ออกมา ออกมา ออก ทุกคน ออกมาดิ เฮ้ย ออกมา ออกมาสิ เออ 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 ออกมา เออ ออกมา ออกเองเลยก็ได้ ออกเองเลยก็ได้มั้ง นั่งอยู่ในนี้อย่างเดียวเลย โอ้ ไม่ไหวนะ ไม่ไหวนะ เออ โอ้ยเนาะ ปลายดีกว่า เอ๊ะ ทำไมกันอะ น่าจะเล่นกันนะ เฮ้ย เย็นสบายจริงๆเหรอ เฮ้ยทุกคนเราถ่ายรูปแมว นี่นี่นี่ โอ้ยน่ารักจังเลย ฉันอยากจะเล่นด้วยนะจ๊ะ แต่เธอไม่สนใจอะไรเลย แค่นี้ละครับ ดีไหมอะ แค่นี้ดีไหมอะ อุ้ยขนแมวติด สำหรับคลิปนี้ของพี่ก็ bye bye